พี่คชาคะ
ครับ
ไปค่ะพี่ถึงเวลาแล้วค่ะ
ไปดิ
ฮะ
เดี๋ยว ไปไหน
ไปก่อนเดี๋ยวรู้เองพี่ไป
ไปก่อนเดี๋ยวรู้เอง
ใช่ฮะ
ตอนแรกพี่อยากไปเที่ยว
ครับ
ไปเที่ยวไม่ได้แล้ว
เออไม่ได้แล้วฮะนัดไว้แล้วฮะต้องไปเดือนนี้แล้วฮะ
เอามีนัดแล้วด้วยไปทางไหนทางนี้
2,000 years later.
ถึงแล้วพี่คชา
ท่านโทษนะ ที่ไหนวะเนี่ยพามาไหนพามาที่ไหนเนี่ย
พี่ลองไปถามพี่เคนกับพี่คิววันนี้ทำอะไร
อ้าวมันอยู่นู่นนี่วะ จะถามละ นี่พามาที่ไหนเนี่ย
เอาตรงๆนะ กูก็ไม่รู้
คือวันนี้กูมีนัดของกูอยู่แล้วตอนเช้า
ครับ อ่า
แล้วอยู่ดีๆมึงให้น้องเขามาลากกูขึ้นรถ
ใช่สิ
เพื่อมาที่นี่
นี่คือคุยเป็นปฏิบัติการลับไปเลยนะว่าไม่รู้แน่นอนตาใสสิ
โอ้
จริง
แต่ปัญหาวันนี้คืออะไรรู้ไหม
ครับ
วันนี้ที่ต้องลักพาตัว
คือ ปัญหาคือมึงที่ไม่บอกกูว่ามึงพากูมาทำไมมึงลากพาตัวกูมาทำไม
ใช่คือ อย่างถ้าใครเคยดูนะครับใครติดตามผลงานเฮียจะรู้ว่าคือเอาพูดตรงเฮียเป็นคน
เอาแล้ว
posture ไม่ดี แล้วยอมรับไหมล่ะยอมรับไหม
ไม่
อันนี้น่าจะนิสัยไม่ดีแล้วไม่ใช่ posture แล้ว นะครับคือถ้าเฮียถ้าสมมติคนสังเกตดูนะครับเดี๋ยวเราจะมีรูปขึ้นให้ดูนะ
นี่คือพากู มาทำอะไรเนี่ยมาแก้ posture
ถูกต้อง
Posture แปลว่าอะไรไหนแปลก่อน
โพส
posture
แปลว่าอะไร
post แปลว่าโพสรูป
แล้วเจอ
เจอก็ future ไง
อ่า
อ๋อเป็นการโพสต์รูปในอนาคต
ถูกต้อง ถูกต้องไหม
ไม่มีสาระเหี้ยอะไรเลย
นะครับวันนี้เราก็เลยพาเฮียมาที่นะครับ
ใช่
KDMS นะครับ
เอาจริงๆถ้ามันมีโรงพยาบาลแก้นิสัยมันก็พาผมไปแหละมันมีแก้แค่หลัง
ต้องแก้ที่หลังก่อน
เดี๋ยวนิสัยเดี๋ยวค่อยแก้ทีหลังไง หาอยู่
นะครับผมก็เลยวันนี้พามาหาคุณหมอการปรึกษาคุณหมอนะครับ
อีกห้องหนึ่งที่แบบอยากเห็นนะอยากเข้าไปดูมากเลย
อืม
ครับ
เขาเขียนว่ากายภาพบำบัดธาราบำบัดครับ
อืมฮึ
คือเราเคยเห็นแต่แบบนักฟุตบอลเวลาเจ็บใช่ไหมแล้วเคยเห็นคริสเตียโนโรนัลโดที่เขา
อ่า เขาเรียกว่าเวลาแบบ recovery ของเขาจะแบบเดินลงน้ำ
เขามีแบบนั้นที่บ้านเลยแล้วก็แบบอยากรู้มันคืออะไรยังไง
เออ เดินน้ำเย็นน้ำร้อน
เมื่อกี้ผมไปถามข้อมูลมาเขาบอกว่า ธาราบำบัดครับสำหรับเป็นผู้ป่วยที่ขนาดเป็นคนที่อายุเยอะ
สำหรับใครอ่ะ
ครับ
ที่ไม่สามารถใช้แรงในการที่
กายภาพได้
กายภาพได้ต้องให้ช่วยต้องมีน้ำ
อ่า
ต้องใช้น้ำพยุง
ช่วยพยุง ถูกต้องหรือคนที่เพิ่งผ่าตัดเสร็จครับพวกเอ็นไขว้หน้าขาเพราะ
โอ
มันจะเพิ่งตัดมาแผลมันก็ต้องมีการช่วยน้ำพยุงนะครับตรงนี้
้
อ๋อ
เขาก็เลยต้องมีตรงนี้ช่วย
เออเวลากายภาพ
อันตรายนะสำหรับนักฟุตบอลเอ็นไขว้หน้า
เออ เวลากายภาพในน้ำก็เออมันก็จะแบบใช้แรงน้อยลงมากเลยนะหลายเท่านะต้องถามเคนนะจริงๆเคนเชี่ยวชาญนะแต่จริงๆบ่อจะเล็กกว่านี้หน่อย
ใช่ เคนเชี่ยวชาญมาก เคนไปธาราบำบัดนี่ส่วนใหญ่เมื่อก่อนนะ
อืม
ถ้าจะจำไม่ผิดเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วเนี่ยเคนจะไปธาราบำบัด
โอ้โห ก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะที่ย้อนกลับไป
เคนจะไปธาราบำบัดแบบทุกๆสัปดาห์ถ้าเฮียจำไม่ผิดแบบเฮียทำงานกลับมาแล้วก็แบบเอ้าไม่อยู่ไปไหนอ๋อธาราบำบัด
อ๋อ อ๋อ แม่ไปบ่อยนะจริง
ไอ้เหี้ยมาเจออย่างนี้แม่งไม่ทันคิดมึงก็ส่งมากูก็แก้ตัวไม่ถูกนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยครับที่นี่มีธาราบำบัดด้วยเนาะ KDMS ใครที่แบบเฮ้ยมาที่ว่าเป็นผู้สูงอายุที่ไม่สามารถแบบไอ้โอ้โหใช้แรงอะไรไม่ได้ที่นี่มีด้วยนะครับผมอุปกรณ์พร้อมเลยดูด้านหลัง
ใช่
นะครับอุปกรณ์ในการ
เนี่ยพร้อมว่ายน้ำเลยนะฮะตอนนี้
ขออนุญาตนะ
เนี่ยมีแบบ
เป็น
อ๋อเนี่ยเหรอ
เอาไว้แบบ
อุปกรณ์
เป็นแบบ
ยกเพราะในน้ำแบบอย่างแบบ
ยกในน้ำมันในน้ำก็จะหนักกว่าเดิมด้วย
ใช่
ใช่ใช่มันมีแรงต้านแรงอะไร
ใช่เพราะในนี้ครับตัวนี้มันเป็นมันน่าจะซับน้ำด้วยแหละแล้วคราวนี้มันกลายเป็นว่าผู้สูงอายุเขาก็ต้องแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะเวลาขยับใช่
ต้องแบบ ใช่
หมอว่ายังไงคะ
หมอบอกว่ากระดูกสันหลังคดนิดหน่อยประมาณ 6-8 องศา
อืม
ยังไม่น่ากลัว แล้วก็จะไม่คดไปมากกว่านี้ แล้วก็ข้อเข่าเป็นไปตามวัยค่ะ หลีกเลี่ยงการนั่งพื้น นั่งพับเพียบ หมอก็ให้ยาบำรุงข้อเข่าไปชงดื่มน่าจะสักประมาณ 3 เดือน ถ้า อาการไม่มีอะไรก็ให้หยุด
ครับ ครับผม อ่าน่าจะเรื่องของ posture ครับคอผมมันยื่น แล้วก็ไหล่มันไหล่ห่อคอยื่น
นะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราพาเฮียไปที่ห้องเอ็กซเรย์เนาะเพราะเดี๋ยวทีจากที่คุณหมอเขาจับมาเนาะ หมอว่าขอดูภาพเอ็กซเรย์เนาะ
ดูก่อนว่ากระดูกมันมีปัญหาตรงไหนหรือเปล่า
รูปแบบมันเป็นยังไง
รูปแบบเป็นยังไง
จะได้ชัดเจนแบบจับอาจจะยังไม่รู้
นี่ เมื่อกี้คุณหมอจับอย่างนี้
ครับ
เจ้าชู
หลังจากเข้าไปพบคุณหมอมานะฮะก็เป็นครั้งแรกเลยที่เคยเห็นแบบ กระดูกเอ็กซเรย์ตัวเองทั้งตัว แบบไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน ก็ไปปรึกษาคุณหมอมาแล้วนะครับก็กระดูกของผมเนี่ยมันไม่มีการมันไม่ได้คดหรือมันไม่ได้เอียง นะฮะก็สบายใจตรงนั้นได้ครับแต่จะมีตรงช่วงคอที่มันอาจจะยื่นกว่าคนปกติทั่วไปครับอาจจะต้องมาแก้ posture ตรงนั้นนะครับโดยการกายภาพบำบัด ก็ อันนี้ผมรอคิวอยู่ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องไปรอดูต่อครับ
เนี่ยค่ะ จริงๆก็คือว่ามันจะเป็นเตียงนะ แล้วก็มีสลิงแบบเนี้ย
ครับ
หลักการก็คือว่าคนเราถ้า posture ผิดนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อใหญ่ๆ รอบๆของเราเนี่ยมันทำงานจนมันกลายเป็นแบบมาชินอยู่ท่านี้ละ กล้ามเนื้อเล็กๆที่อยู่ชั้นในนะคะ เขาทำงานไม่ค่อยเก่ง การที่เราห้อยสลิงไว้แบบนี้เนี่ยก็คือเราอยากจะไปผ่อนแรงกล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ มันก็คือต้นคอของเรา
ครับ
เพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อเล็กๆนะคะ ที่อยู่ข้างใต้เนี่ยเขาทำงานเก่งขึ้น เมื่อไหร่ที่มันทำงานเก่งขึ้นทั้งข้างนอกข้างใน
ครับ
ค่ะ มันก็จะทำให้เราสามารถกลับมา maintain ในท่าปกติและไม่ปวดด้วยในอนาคต นี่คืออันที่เรากำลังทำกันอยู่ในคนที่บอกว่า เอ้ย มีอาการปวดบ่าหรือว่ารู้สึกว่าหลังมันเริ่มค่อมแล้วเริ่มมีอาการตึงๆเมื่อยๆนะคะ เราจะทำตอนที่อาการยังไม่ค่อยปวด หรือว่าถ้าคนที่มาปวดเยอะๆ เราจะรักษาอาการปวดก่อนแล้วค่อยทำ
ครับ
มันคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เราอยากให้ลองตัวนี้
ได้ครับ
นะคะ ดู feel ว่ามันเป็นยังไง แต่จริงๆ ถ้าจะเอาให้มันได้ผลดีที่สุดอ่ะ ก็คือเราจะให้ทำตรงเนี้ยประมาณอาทิตย์ละ2ครั้ง
อาทิตย์2 ครั้ง
เป็นเวลา1เดือนเลยแหละนะคะมันเหมือนกับเข้ายิมอ่ะ
ได้
ที่เราจะต้องเข้ายิมอาทิตย์ละหลายๆครั้งเพื่อที่ว่าจะได้ทำให้มันแข็งแรงเนาะ
อืม ครับ
มันเป็นโดสของมันเหมือนเรากินยา
ครับ
ครับ
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนักกายภาพก็จะสอนท่าให้เรากลับไปทำเองที่บ้านคู่กัน
ครับ
ดังนั้นเมื่อเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บ posture เรากลับมาดีขึ้น เราจะเริ่มรู้สึกว่ากลับเข้าไปในท่าปกติง่ายขึ้น ไม่เหมือนของเดิมที่มันฝืนๆ
โอเคครับจากเมื่อกี้นะครับที่เฮียเขาเข้าไปหาหมอเนาะคุณหมอคนนี้เขาก็จะดูเรื่องว่าโอเคเฮ้ยมันต้อง posture ยังไงต้องออกไงคือเบื้องต้นอ่ะคุณหมอบอกว่าถ้าไม่งั้นอ่ะให้คุณคชาเขาลองไป
ต้องออกท่าไหน
แบบไปลองยืดเองแต่ตอนนี้คุณหมอเลยแนะนำล่าสุดคือว่าไม่งั้นอ่ะต้องมาลองที่มาลองแบบเป็นเครื่องครับเป็นเครื่องที่ปรับ
อืม อืม
posture
เป็นเครื่องใช่ที่เขาจะเอาไว้แบบปรับทุกแบบสัดส่วนเนาะทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรทำให้กล้ามเนื้อมันชิน
ใช่ ถูกต้อง
อะไรอย่างนี้แล้วก็ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรมาทำเป็นประจำก็ต้องเอากลับไปทำเองที่บ้านด้วยนะทุกวัน
นะครับ ใช่ไม่ใช่คือไม่ใช่ว่า
เพราะมาทำที่นี่มาทำที่นี่ทุกวัน
ใช่
ก็จะกระไรอยู่
นะครับผมนะฮะก็ต้องมีการแล้วตอนนี้เราอยู่ที่ห้อง Co-Treatment Space นะครับผมเป็นห้องเหมือนห้องกายภาพในห้องนี้ก็จะมีเครื่องหลายตัวเลยนะครับจะเป็นเครื่องในการที่ลู่วิ่งก็ดีหรือจะเป็นตัวปรับ posture ต่างๆนานานะครับนี่
ครับ
นะครับผมเดี๋ยวรอเฮียมาทำดูเนาะ
เดี๋ยวรอเฮียมาขึ้นเขียง
นะมาดูเป็นยังไง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าท่าเฮียมันจะเป็นยังไง
แต่ก่อนที่เราจะ มา test กับ method เราต้องมาวิเคราะห์ในเรื่องของท่าทางก่อนค่ะว่า
ได้ครับ
posture ของเราอ่ะอยู่ใน alignment ที่เป็นยังไงบ้างวิเคราะห์ให้ว่าคอยื่นไหมหลังค่อมไหมมีการยื่นของสะโพกไหมการยืนถูกต้องไหม
ครับ ครับ
นะคะดูทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านข้างค่ะ
ครับ
อันนี้เราก็จะใช้กล้ามเนื้อมัดที่เกิดความ relax คือ sternocleidomastoid มัดนี้ ให้เกิดการ relax ในการให้หายใจเข้าลึกๆ หายใจเข้าลึกๆ ให้ปอดรู้สึก ฟูออก เพื่อที่ให้กล้ามเนื้อ relax การที่ไป vibrate จะเป็นการไปสั่งให้สมองเรามีการสั่งการให้เกิดการสั่งการไปที่กล้ามเนื้อมัดนี้ให้เขารู้สึกว่าอันนี้คือการทำงานที่ถูกต้องค่ะ
อ่าครับ
โอเค 1 2 3 4 5 6 7ผ่อนคลาย
ตั้งแต่แบบตอนที่ ต้องฝึกใช้กล้ามเนื้อเขาจะมีกล้ามเนื้อที่เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กอะครับที่ต้องไปนอนบนไอ้เชือกแดงๆอะ
อืม อ่าอ่า
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันก็จะมีความแบบมันก็เห็นผลนะเพราะรู้สึกว่าพอค่อยๆปรับอะ
ครับ
จากปกติพอผมจะเป็นคนที่แบบกล้ามเนื้อตรงเนี้ยมันจะหดมันจะเอียงอย่างนี้
อืม
มันก็ค่อยๆแบบปรับมา
ปรับกลับมาตรงขึ้น
ใช่ครับ
กล้ามเนื้อมันเริ่มแบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้ว
ใช
จากที่เขากระตุกกระตุกเนี้ยเห็นอยู่
่
อ่า
ใช่มันจะคือแบบเป็นการสั่ง
จำจำไอ้ลูกจำจำ
จำไอ้หนูจำไว้ว่าเองต้องอยู่ตรงนี้
จำไอ้หนูจำ เออ
ใช่เสร็จแล้วก็จะมีท่าที่แบบเราจะต้องไป
ทำเองที่บ้าน
ทำเองที่บ้านนะครับเพื่อเป็นการ
ครับ
maintain
ดูเรื่องเฮ้ยเราเป็นไหล่ห่อหรือเปล่ากระดูกคด
เกี่ยวกับ พวกกระดูกเกี่ยวกับข้อเนาะเพราะว่าที่นี่เขาเป็นที่
นะ ต้อง
KDMS ที่เขาเป็นเขาเรียกว่าโรงพยาบาลเฉพาะทางเลย
ที่แรกนะ
ใช่ครับ
ที่แรกของประเทศไทยเฉพาะทางข้อกับกระดูก
เฉพาะทางเกี่ยวกับกระดูกข้อกระดูก
นะครับต้องบอกก่อนว่าเขาบอกมาว่าที่โรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลที่เขาเรียกว่าพวกหมอด้านข้อด้านกระดูกในชั้นนำเนี่ยรวมตัวกัน
ครับ นะฮะ
แล้วก็มาสร้างที่นี่ขึ้นมาครับ
ว้าว
นั่นแหละ
ซึ่งดีมากๆเออ
the first one เลยตรงนี้ ในเรื่องของประกันสุขภาพที่นี่นะครับสามารถมาตรวจสอบสิทธิ์ได้นะว่าเฮ้ยคุณถือประกันสุขภาพอะไรอยู่มาโทรมาติดต่อที่แอดมินนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ข้างล่างเนาะมีไลน์แอดนะครับกับเบอร์โทรนะครับมาติดต่อสอบถามได้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามคลิปพวกเราจนจบนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามคลิปหน้ากันว่าพวกเราจะไปทำอะไร
อืม
บายบาย
พวกเราสองคนเราแบบนี้ครับ